เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา สัจชายะกันนะคะ วันนี้เราจะมาท่องพระสูตรนะคะ บทปฏิจจสมุปบาทจาก คำจากพระโอษฐ์นะคะ อิทะภิกขเว อริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิง อสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌันติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสัต อุปายาสาสันภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสัตทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวะรัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางกายจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาสัมนิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวรัสสะทุกขัขันธัสสะนิโรโธโหตีติ ความดับลงพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ สาธุ ขอลงคลิปนะคะ